สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอแท็บ Perfect Education บทเรียนบทลวง เมื่อจู่ๆวันหนึ่ง ลูกสาวของยากุซ่า ที่เธอนั้นมีนิสัยดื้อด้านเอาแต่ใจ เธอกลับถูกลูกน้องของพ่อในแก๊งของตัวเอง จับตัวเธอไปกักขัง เพื่อทำการดัดสันดาน บทเรียนต่างๆ จึงเริ่มต้นขึ้น แต่ทว่าเรื่องราวต่างๆ มันกลับเลยเถิดไปไกล และเพียงช่วงเวลาแค่สั้นๆ เขาได้สอนให้เธอนั้นได้รู้จักความสุขของวัยสาว ซึ่งบทเรียนอันแสนพิศวาสและเร่าร้อนนี้มันจะดำเนินต่อไปอย่างไร ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่ยูอิเด็กสาวมัธยมปลาย ที่เธอนั้นเอาแต่ใจและก็เกเรเพราะเธอนั้นมีปมด้อยมาจากพ่อที่เป็นยากุซ่า จึงทำให้เธอไม่มีเพื่อนและชอบไปไหนมาไหนตัวคนเดียว ในทุกๆวันยูอิเธอถูกเพื่อนๆโพสต์ต่อว่าในโลกโซเชียลต่างๆนานา และเท่านั้นยังไม่พอ เธอก็ยังถูกเพื่อนๆในโรงเรียนลุมแกล้งซ้อมเธอ โทษฐานที่เธอนั้นเป็นลูกสาวหัวหน้าแก๊งยูกุซ่า และเนื่องจากแม่ของยูอินั้น เธอก็เป็นเมียน้อยของหัวหน้าแก๊งยูกุซ่าที่เป็นพ่อเลี้ยงของยูอิในปัจจุบัน จึงทำให้เธอจำเป็นต้องอาศัยอยู่ในบ้านยูกุซ่าหลังนี้ร่วมกับแม่ และก็โคโยมะพ่อเลี้ยงของเธอ และในขณะที่พวกเขากำลังนั่งกินข้าวด้วยกัน จู่ๆพ่อเลี้ยงของเธอ ก็พยายามใช้ขาของเขาเขี่ยที่หว่างขาของยูอิแต่ด้วยความกลัวยูอิเธอจึงทำได้แค่นั่งเฉย และก้มหน้าก้มตากินข้าวต่อไป เช้าวันต่อมา ในขณะที่เธอกำลังจะเข้าเรียนยูอิเธอก็โดนเพื่อนร่วมห้องล้อ พร้อมกับพูดพร้อมกันว่ายากุซ่ายากุซ่า พอยูอิเธอได้ยินแบบนั้น เธอก็เลยฟิวขาด เธอจึงตัดสินใจพุ่งเข้าใส่แม่สาวหัวโจกในห้องทันที แต่ทว่าเธอกลับถูกเพื่อนๆในห้องรุมอัดซ้อมเธอซะอ่วมเละเทะ แถมนักเรียนสาวหัวโจกคนนี้ เธอก็ยังพูดบอกกับยูอิอีกว่าแกไม่รู้หรอว่าทุกคนในห้องนี้ พวกเขาเกลียดเธอทุกคน แกมันก็แค่ลูกเมียน้อยของยากุซ่า อย่ารีบทำเป็นอวดดี และพอเธอพูดจบ ทุกคนก็ต่างหยิบแบงค์ขึ้นมาโปรยใส่ไปที่ตัวของยูอิตัดภาพไปที่หัวหน้าแก๊งของยากุซ่า เนื่องจากลูกน้องในแก๊งดันไปจับตัวลูกสมุนของแก๊งมังกรมา ซึ่งแก๊งนี้มันก็เป็นแก๊งยากุซ่าคู่อริ และเหตุผลที่เขาจับตัวมันนั้น ก็โทษฐานที่มาค้าขายข้ามเขตในฝั่งของพวกเขา พ่อเลี้ยงของยูอิเขาจึงสั่งให้คิม ลูกน้องมือขวาจอมโหดของเขาทำการเลาะเส้นเอ็นที่ข้อเท้า ก่อนที่จะทำการปิดจ็อบฆ่าลูกสมุนของแก๊งมังกร แหมโหดจริงเชียว และหลังจากนั้นยากุซ่าฝึกหัดวัยกลางคนอย่างชิดาระที่เขานั้นมีบุคลิกและรสนิยม ไม่เหมาะกับการอยู่แก๊งอันธพาลเลยแม้แต่น้อย เขาก็เดินมาพูดคุยกับพ่อของโคยามะ พ่อเลี้ยงของยูอิว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะทำการเปิดศึกกับแก๊งมังกร เพียงแค่นายท่านสั่งมาแค่คำเดียว ผมก็จะพร้อมลุยท่านทุกเมื่อ แต่ในเมื่อชิดาระเขายังเป็นยากุซ่าฝึกหัดอยู่ ทุกๆวันเขาก็จะถูกเพื่อนในแก๊งซ้อมและคอยแกล้งเขาอยู่ตลอดเวลา ตัดภาพมาที่ยูอิหลังที่เธอถูกเพื่อนๆในห้องรุมซ้อมเธอจึงทนไม่ไหวต่อไปแล้วยูอิถึงตัดสินใจกลับไปที่บ้านไปเอาปืนของแม่ของเธอที่เก็บซ่อนเอาไว้และเท่านั้นยังไม่พอเธอยังเอามันมาที่จะหวังยิงปิดจ็อบคนที่คอยแกล้งและบูลลี่เธอและในจังหวะที่เธอกำลังจะเหนี่ยวไกชิดาระที่เขานั้นคอยดูแลความเรียบร้อยในถิ่นร้านคาราโอเกะอยู่แถวนี้เขาก็เดินเข้ามาพร้อมกับห้ามยูอิเอาไว้ได้ทันเวลาและด้วยความตกใจกลัวที่มีคนมาเห็นตอนที่เธอกำลังจะเหนี่ยวไกปืนยูอิเธอจึงรีบวิ่งหน้าตั้งออกจากร้านคาราโอเกะนี้ทันทีแต่ทางด้านชิดาระเขาก็วิ่งตามเธอไปพอยูอิเธอเห็นว่าชิดาระวิ่งตามเธอออกมาเธอจึงหยุดวิ่งพร้อมกับพูดถามกับชายคนนี้ว่าแกตามฉันมาทำไมกันแกเป็นตำรวจหรอหรือแกแค่ต้องการนอนจุกกระดุยกับฉันและหลังจากนั้นชิดาระเขาก็พายูอิไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่อยู่บริเวณแถวนั้นในจังหวะที่เธอกำลังถอดชุดชิดาระเขาก็เลยพูดตอบกลับเธอไปว่าฉันไม่ได้อยากจุกกระดุยหรือทำเรื่องแบบว่าซึ่งที่ยูอิเธอยอมมาโรงแรมกับชิดาระนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าเธอต้องการประชดชีวิตและเธอก็พูดบอกกับชิดาระว่าให้เอาก็ไม่เอาเงินก็ไม่ยอมจ่ายแกเป็นบ้าหรือไงกันและพอเธอพูดจบเธอก็อาละวาดใส่ชิดาระยกใหญ่และพอเธออาละวาดเสร็จเธอก็ออกไปจากโรงแรมนี้ทันทีแต่ทว่าชิดาระเขาก็ยังไม่ยอมหยุดเขาก็ยังคงวิ่งตามเธอออกไปที่ด้านนอกต่อและด้วยความไม่ตั้งใจชิดาระเขาดันเผลอผลักเธอจนล้มลงกับพื้นแถมหัวของยูอินั้นก็ยังกระแทกกับพื้นจนเธอสลบไปพอชิดาระเขาเห็นแบบนั้นด้วยความตกใจกลัวที่ใครจะมาเห็นเข้า เขาจึงตัดสินใจลากเธอไปที่ข้างทางและเท่านั้นยังไม่พอเขายังจับเธอมัดมือมัดเท้าเอาเทปกาวปิดปากและจับเธอยัดใส่ถุงพร้อมกับแบกเธอมายังตึกร้างหลังหนึ่งซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็เป็นที่ซุกหัวนอนของเขาและพอยูอิเธอฟื้นตื่นขึ้นมาเธอก็อาละวาดชิดาระยกใหญ่พร้อมกับร้องตะโกนขอความช่วยเหลือแบบสุดชีวิตจึงทำให้ชิดาระเขาต้องตัดสินใจจับเธอกดลงกับเตียงพร้อมกับพูดบอกกับเธอว่าต่อให้เธอร้องให้ตายก็ไม่มีใครมาช่วยเธอได้หรอกเพราะที่นี่มันอยู่ห่างไกลผู้คนมาก และฉันก็ยึดที่นี่เอาไว้แล้วพอทางด้านยูอิเธอสงบลงชิดาระเขาก็เล่าให้กับยูอิฟังและด้วยความแปลกแสนพิสดารที่เป็นนิสัยส่วนตัวของชิดาระซึ่งเขานั้นก็ชอบไปอาศัยในตึกหรือบ้านที่ไม่มีคนอยู่ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็จะยึดสถานที่นั้นมาเป็นบ้านของตนและถ้าหากเจ้าของที่ตัวจริงกลับมาเขาก็จะจัดการไถเงินเจ้าของบ้านเพื่อเป็นการต่อรองสำหรับการย้ายออกแหมทำไปได้และเท่านั้นยังไม่พอเขาก็แนะนำตัวให้กับยูอิรู้ว่าเขาเป็นยากุซ่าฝึกหัดอยู่ที่แก๊งอาซาโนะและเขาก็เป็นลูกน้องสายตรงของโคยามะพ่อเลี้ยงของเธอ และชิดาระเขาก็ยังพูดบอกกับเธออีกว่าเธอไม่ใช่ลูกสาวของโคยามะหรอกแต่เธอเป็นลูกสาวของฉันพอยูอิเธอได้ยินแบบนั้นเธอก็ถึงกับอึ้งและก็งงหนักไปยิ่งกว่าเก่าเช้าวันต่อมาก่อนที่ชิดาระเขาจะออกไปทำงานเขาก็พูดบอกกับเธอว่าต่อจากนี้ฉันจะเป็นคนสอนบทเรียนทุกอย่างให้กับเธอซึ่งเขาคิดว่าเด็กสาวอย่างยูอินั้นเธอควรจะได้รับการสั่งสอนให้กลายเป็นเด็กดีและก่อนที่เขาจะออกไปชิดาระเขาก็ใช้มือถือของยูอิส่งข้อความไปหาแม่ของเธอว่าเธอไปนอนค้างที่บ้านเพื่อนและพอเสร็จจากงานชิดาระเขาก็ซื้ออาหารชุดใหญ่มาให้กับยูอิกินมื้อเย็นแต่ทว่าเธอก็ยังอาละวาดไม่ยอมกินข้าวที่ชิดาระซื้อมาให้และบทเรียนแรกที่ชิดาระเขาอยากจะสอนกับเธอนั้นนั่นก็คือการย้อมผมเขาอยากให้ยูอิมีสีผมปกติเหมือนเด็กสาวทั่วไปเขาจึงจับเธอมานั่งพร้อมกับทำการย้อมผมสีดำให้กับเธอ แต่ยูอิเธอก็ยังไม่วายที่ทำการอ่อยชิดาระเธอทั้งพยายามเปิดบนเปิดล่างแต่ชิดาระเขาก็ต้องพยายามอดกลั้นทำเป็นไม่สนใจตัดภาพมาที่2แก๊งยากุซ่าทั้งแก๊งอาซาโนะและหัวหน้าแก๊งมังกรทั้งสองแก๊งก็พยายามพูดคุยกันเพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับพื้นที่เขตทำมาหากินของคนทั้งสองแก๊งแต่ทว่าทางด้านโคยามะเขาก็ทำห้าวพูดใส่ยาทาเบะหัวหน้าของแก๊งมังกรไปว่าเมืองนี้มันเล็กจะตายยังไงพวกเราทั้งสองแก๊งก็ต้องผูกมิตรกันไว้ฉะนั้นพวกเรามาหาทางออกสำหรับเรื่องนี้จะดีกว่าพอเขาพูดจบ โคยามะเขาก็พ่นควันบุหรี่ใส่หน้าของอาซาโนะและด้วยความที่โคยามะเขาไม่รู้จากความเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กเขาจึงถูกยาทาเบะสั่งสอนให้โคยามะนั้นลดความห้าวเป้งยาทาเบะเขาตัดสินใจลุกขึ้นมาพร้อมกับหยิบก้นบุหรี่จี้ไปที่ฝ่ามือของโคยามะและในที่สุดการสนทนานี้ก็จบลงภาพตัดมาที่ยูอิกับชิดาระจู่ๆยูอิเธอก็พูดบอกกับชิดาระว่าฉันนึกออกแล้วแม่ของฉันเคยพูดถึงชายคนหนึ่งที่เธอเคยนอนจุกกระดุยเพียงแค่ครั้งเดียวและอยู่ๆผู้ชายคนนั้นเขาก็มาถามหาลูกคุณคือผู้ชายคนนั้นเหรอแต่ทางด้านชิดาระเขาก็ตอบกลับเธอไปสั้นๆว่าเธอเป็นลูกสาวของฉันเขาพูดซ้ำไปซ้ำมาและเท่านั้นยังไม่พอชิดาระเขาก็ยังพูดบอกกับเธออีกว่าเขาจะไม่ยอมให้เธอนั้นแปดเปื้อนกับโลกอันแสนสกปรกนี้อีกต่อไปและพอเขาพูดจบเขาก็ลุกขึ้นมาเต้นแท็บและก็ยิ้มแบบมีความสุขให้กับยูอิดูแหมช็อตนี้เอาถึงกับงงไปเลยหลังจากนั้นเขาก็ทำการแก้มัดเชือกที่มือให้กับยูอิพร้อมกับทำกับข้าวให้กับเธอกินและชิดาระเขาก็ทำการสอนบทเรียนต่อไปกับเธอนั่นก็คือบทเรียนมารยาทในการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น ทั้งการพูดจาทั้งการจับตะเกียบและก็การกิน หลังที่พวกเขากินข้าวกันเสร็จแล้วชิดระเขาก็เอาเสื้อผ้าพร้อมกับชุดชั้นในมาวางให้กับเธอเพื่อให้เธอนั้นทำการอาบน้ำและก็เปลี่ยนชุดและด้วยความแรงและความต้องการอยากประชดประชันของยูอิเธอก็ไม่รอช้ารีบถอดเสื้อผ้าแก้ทุกชิ้นต่อหน้าต่อตาของชิดระแต่ชิดระเขาก็ต้องทำเป็นไม่สนใจและหลังที่เธออาบน้ำเสร็จชิดระก็ทำการสอนบทเรียนต่อไปกับเธอนั่นก็คือการพับผ้าและนี่ก็ถือว่าเสร็จสิ้นสำหรับบทเรียนในวันนี้ตัดภาพไปที่เช้าวันต่อมาเนื่องจากยูอิเธอก็หายออกไปจากบ้านนานหลายสัปดาห์โคยามะเขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องของเขาออกตามหาตัวเธอเนื่องจากตอนนี้พวกเขาก็กำลังมีปัญหากับแก๊งมังกรโคยามะเขาก็เลยคิดว่าคนของแก๊งมังกรนี้มันต้องจับตัวเธอเอาไว้เพื่อต่อรองเรื่องธุรกิจเป็นแน่เขาจึงตัดสินใจส่งลูกน้องมือขวาโรคจิตอย่างคิมออกไปจากการสืบหาเบาะแสตามตัวลูกเลี้ยงของเขากลับมาและในขณะที่ชิระไปทำงานในที่สุดยูอิเธอก็หลุดจากเชือกที่เธอถูกมัดเอาไว้เธอจึงตัดสินใจหยิบโทรศัพท์โทรหาแม่แต่ทว่าพอแม่เธอรับสายเธอกลับไม่ได้ยินคำพูดจากปากของแม่ของเธอนั้นว่าเป็นห่วงหรือถามหาเธอแต่อย่างใดมีแต่กล่าวหาว่าเธอติดแฟนไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องพอยูอิเธอยินแบบนั้นเธอจึงตัดสินใจรีบวางหูใส่แม่ของเธอทันทีและหลังจากนั้นยูอิเธอก็เห็นแฟ้มรูปภาพที่มีภาพถ่ายของเธอตั้งแต่วัยเด็กซึ่งชิดระเขาก็คอยแอบตามถ่ายรูปของเธอพร้อมกับเก็บสะสมจนกระทั่งเธอโตจึงทำให้เธอเริ่มรู้สึกลังเลคิดว่าชิดระเขาอาจจะเป็นพ่อของเธอจริงๆและหลังจากที่เธอดูรูปเสร็จเธอก็เปลี่ยนมาใส่ชุดนักเรียนของเธอพร้อมกับเอาปืนของแม่ของเธอนั้นมาถือรอชิดระรอให้เขากลับมาจากที่ทำงานและพอชิดระกลับมาถึงเธอก็ยืนถือปืนหันเล็งไปที่ชิดระและเธอก็โยนสมุดภาพถ่ายของเธอในวัยเด็กให้กับชิดระดูว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันชิดระเขาก็เลยพูดเรื่องราวต่างๆที่คนนั้นคอยเฝ้ามองยูอิตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาให้กับเธอฟังและเขาก็ยังพูดบอกกับเธออีกว่าตัวฉันเองก็อยากจะเชื่อว่าเธอเป็นลูกสาวของฉันจริงๆเพราะมันก็จะเป็นสิ่งเดียวที่เหลืออยู่บนโลกนี้เมื่อฉันจากไปหลังจากนั้นชิดระเขาก็พายูอิไปหาคุณย่าที่บ้านเกิดที่ต่างจังหวัดของเขา และทั้งสองก็ได้ใช้ชีวิตตามประสาพ่อลูกแม้มันจะเป็นเพียงช่วงเวลาเพียงสั้นๆแต่ทว่าทั้งคู่ก็ต่างวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าที่เขียวขจีในเขตชนบทอย่างมีความสุขและมีชีวิตชีวาและหลังที่พวกเขาทั้งคู่นั่งเรือข้ามฟากชิดระเขาก็ได้พบแม่ของเขา หลังที่พวกเขาทั้งคู่ไม่ได้เจอหน้ากันมานานแสนนานแม่ของชิดระเธอก็เปิดร้านอาหารเล็กๆอยู่ในย่านชนบทนี้ พอเห็นคุณย่ายูอิเธอก็เลยสวมบทเป็นลูกสาวของชิดระทั้งที่เธอนั้นก็ยังไม่มั่นใจ ว่าแท้จริงแล้ว เธอเป็นลูกสาวของชายคนนี้จริงหรือเปล่า เธอพูดคุยกับแม่ของชิดาระ ว่าพ่อดูแลเลี้ยงหนูเป็นอย่างดีตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ไหนพ่อจะมีการงานที่มั่นคง และเท่านั้นยังไม่พอชิดาระ เขายังทำเป็นหยิบโทรศัพท์แอคอาร์ตโทรสั่งงานลูกน้อง แต่คนเป็นแม่ใครล่ะ ที่จะไม่รู้ว่าลูกชายของตัวเองกำลังสร้างเรื่องโกหกเธออยู่ หลังที่ทั้งคู่กินอาหารเมนูโปรดของชิดาระเสร็จแล้ว แม่ของชิดาระ เธอก็รีบวิ่งมาหาลูกชายของเธอ พร้อมกับยื่นเงินให้กับเขา และยังพูดบอกกับชิดาระอีก ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นคือลูกสาวของแกใช่ไหม แกเอาเงินนี้ไปซื้อของสวยๆให้ลูกสาวของแกสิ และเธอก็ยังพูดทิ้งท้ายกับลูกชายของเธออีก ว่าตัวแกเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ พอชิดาระได้ยินแม่ของเขาพูดแบบนี้ เขาก็ถึงกับน้ำตาซึม และรีบวิ่งออกจากร้านของเธอไปทันที และหลังจากนั้นเขาก็ได้เจอกับเพื่อนเก่าที่อยู่แถวนั้น ซึ่งเพื่อนเก่าของเขาคนนี้เขาก็พูดทักทายกับชิดาระว่าเป็นยังไงบ้าง แกไปหาแม่ของแกมาหรือยัง เดี๋ยวนี้แม่แกดีขึ้นเยอะ เมื่อก่อนนี้แม่แกเที่ยวนอนกับชาวบ้านไปทั่ว เพื่อหาเงินส่งให้แกเรียน แต่ถึงแม้เพื่อนเก่าของชิดาระคนนี้ เขาจะพูดดูถูกต่างๆนานา แต่ชิดาระเขาก็ไม่ตอบโต้ ถึงตัวเขาเองจะเป็นถึงลูกน้องฝึกหัดของแก๊งยูกุซ่า แต่เขาก็ไม่เคยชกต่อยหรือทำร้ายใคร หลังจากนั้นยูอิ เธอก็พูดบอกกับชิดาระว่าคุณลุงเป็นถึงยากุซ่าเลยนะ อย่าปล่อยให้ใครมาพูดดูถูกง่ายๆแบบนี้สิ เธอจึงตัดสินใจลากคาชิดาระให้มาจัดการกับเพื่อนเก่าปากเสียของเขาคนนี้ และในที่สุดชิดาระเขาก็โชว์เก๋าต่อหน้าต่อตาของยูอิซัดเพื่อนปากเสียของเขาคนนี้จนล้มลงนอนกองกับพื้น และหลังที่เขาจัดการแก้แค้นเสร็จแล้ว ทั้งคู่ก็วิ่งมาตามทาง จนในที่สุดพวกเขาก็มานอนพักกันที่กลางสนามหญ้า และจู่ๆยูอิเธอเข้าไปจูบชิดาระพร้อมกับพูดบอกกับเขา ว่าคุณจะถือตัวอะไรกันนักหนา เราไม่ใช่พ่อลูกกันสักหน่อย อีกอย่างพวกเราก็ตัวคนเดียวทั้งคู่ เราจะทำอะไรก็ได้ ไม่มีใครสนใจอะไรพวกเราอยู่แล้ว และพอเธอพูดจบยูอิเธอเข้ามากอดชิดาระ และหลังจากที่เนื้อแนบเนื้อในที่สุด พวกเขาก็เปิดศึกจุกกระดุยกันที่กลางสนามหญ้าแบบท่ามกลางสายฝน แหมฟินจุงเบย ภาพก็ตัดไปที่คิม ยากุซ่าจอมโรคจิต ในที่สุดเขาก็สามารถแกะรอยจนรู้ว่ายูอิเธอถูกชิดาระสมาชิกในแก๊งของเขาจับตัวไป และพอพวกเขาเจอกัน คิมก็เลยอัดสั่งสอนชิดาระจนน่วม โทษฐานที่เขานั้นจับตัวลูกเลี้ยงของหัวหน้าแก๊งมา แถมตอนนี้เขาก็ยังมีปืนของยูอิที่เธอแอบขโมยของแม่มาอีกด้วย คิมเขาอัดชิดาระซ้ำไปซ้ำมา จนในที่สุดยูอิเธอต้องตัดสินใจใช้จังหวะที่คิมเผลอหยิบมีดที่อยู่แถวนั้นเข้ามาช่วยแทงที่ด้านหลังของเขา และพอทางด้านชิดาระที่เห็นยูอิเธอกำลังช็อก เขาก็ไม่อยากให้เธอจดจำภาพนี้ฝังใจว่าเธอเป็นคนที่ฆ่าคิม เขาจึงหยิบมีดขึ้นมาพร้อมกับรัวแทงปิดจ็อบคิมจนเขานั้นตายในที่สุด หลังจากจบเรื่องแล้วชิดาระเขาก็คิดจะกลบเกลื่อนเรื่องนี้ โดยการเอาศพของคิมเอามาไว้ที่ด้านหน้าสำนักแก๊งยูกุซ่าของเขาตั้งแต่เช้าตรู่ทางด้านโคยามะกับนายใหญ่จะได้คิดว่า นี่มันน่าจะเป็นฝีมือของแก๊งมังกร และเท่านั้นยังไม่พอชิดาระเขาก็ยังพูดอาสาที่จะทำการปิดจ็อบฆ่ายาทเบะหัวหน้าโยกุซ่าแก๊งมังกรอีกด้วย และพอยูอิเธอรู้เรื่อง เธอก็รีบวิ่งกลับมาที่บ้าน เพราะเธอกลัวว่าชิดาระจะเอาชีวิตของตัวเองนั้นไปทิ้งกับเรื่องบ้าๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ และในจังหวะที่ชิดาระกำลังจะวิ่งเข้าไปยิงยาทเบะ แต่ทว่าเรื่องทั้งหมดนี้ชิดาระเขากลับถูกโคยามะหักหลัง และโยนความผิดทั้งหมดนี้ให้กับเขา เพราะแท้จริงแล้ว โคยามะเขาวางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรกที่จะกำจัดพ่อของเขาเอง เพื่อเขาจะได้ขึ้นเป็นนายใหญ่แทนพ่อของเขา โดยโคยามะเขาใช้ชิดาระให้เป็นแพะรับบาปในการลอบสังหารยาตาเบะในครั้งนี้ จนในที่สุดชิดาระเขาก็ถูกโคยามะยิง จนเขานั้นได้รับบาดเจ็บ และตอนนี้ไม่พอ เขาก็ยังถูกเพื่อนๆในแก๊งของตัวเองตามไล่ล่าอีกด้วย เขาจึงไม่มีทางเลือก จึงตัดสินใจรีบวิ่งหนีเข้ามาหลบที่ด้านในซอยเล็กๆ แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้ว ในขณะที่ชิดาระกำลังวิ่งหนีลูกสมุนของโคยามะอยู่นั้น เขากลับถูกรถชน และก่อนที่เขาจะตาย ภาพสุดท้ายที่เขาได้เห็น นั่นก็คือหญิงสาวอันใสซื่อบริสุทธิ์ที่คนนั้นเคยติดตามเฝ้าดูเธอตั้งแต่ยังเด็ก และภาพนั้นมันก็ค่อยๆเลือนหายไป ซึ่งพอยูอิเธอมาถึงที่เกิดเหตุ มันก็ไม่ทันซะแล้ว เพราะตอนนี้คุณลุงของเธอก็ได้ตายจากไปแล้ว ยูอิเธอยังตัดสินใจหยิบปืนมาจากร่างของชิดาระ และมุ่งหน้ากลับมาที่บ้านของเธอ และตอนนี้ยังไม่พอ เธอยังยิงปืนไปทั่วห้อง พร้อมกับพูดบอกกับพ่อเลี้ยงของเธอ ว่าแกใช่ไหม ที่เป็นคนวางกับดักลุงชิดาระ และเธอก็ยิงไปที่ใกล้พิกาจูของโคยามะ พร้อมกับพูดบอกกับเขาอีกว่านี่คือโทษฐานที่แกพยายามจะลวนลามฉันตลอดเวลาที่ผ่านมา และด้วยความที่โคยามะเขากลัวจนฉี่ราด ในขณะที่เขากำลังจะบอกความจริง ว่าใครคือพ่อที่แท้จริงของเธอ แต่ทว่าโคยามะเขากลับถูกแม่ของยูอิตีจนเขานั้นสลบไป ก่อนที่ยูอินั้นจะรู้ความจริง ภาพก็ตัดมาที่หลายเดือนต่อมา ยูอิเธอก็ตัดสินใจกลับมาอยู่กับแม่ของชิดาระ ที่ร้านอาหารในชนบท เธอพยายามใช้ชีวิตเหมือนเด็กสาวชนบททั่วไป และตอนนี้ไม่พอ ตอนนี้เธอก็กำลังตั้งท้องกับชิดาระอีกด้วย ไม่มีอีกแล้ว ลูกสาวยากุซ่าที่ดื้อด้านเอาแต่ใจ ซึ่งบทเรียนต่างๆที่ชิดาระคอยสั่งสอนให้กับเธอนั้น มันก็ทำให้เธอนั้นค่อยๆซึมซับและเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นรักต้องห้ามอันแสนเร่าร้อน และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้ หรืออยากให้แอดทำหนังเรื่องไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำได้ ถ้าการสปอยมีข้อผิดพลาด หรือตกหล่นข้อมูลใดไป ก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการสปอยหนังของผม ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ